ป๊าป๊าเขาช็อกมาก เพราะว่า โหยตอนนั้นตื่นเต้นมาก แล้วก็รีบไปบอกป๊าป๊าเขาก่อนเลยป๊าป๊าเขาช็อกมาก เพราะว่าอยากมีมานานมากคนนี้รอประมาณสามปีเนาะป๊าป๊าเนาะสามปีเผื่อจะมีอะค่ะ ก็เลยแบบ พอมีแล้วก็ต้องแบบค่อนข้างที่จะต้องทนุถนอมเขาหน่อยเพราะมียากมาก กังวลเรื่องเอ่ออาหารการกินแล้วก็การดูแลตัวเองอะค่ะว่าเรากินอันเนี้ยมันจะส่งผลกับลูกไหมหรือว่ากินอะไรแล้วมันจะส่งถึงลูกได้บ้างที่แบบได้เต็มๆอะค่ะ คือตอนแรกที่น้องคลอดออกมาค่ะ คิดว่ายังไงเขาก็ต้องมีผมแน่นอน เพราะว่ามาม่าผมเยอะมากตอนนั้นแล้วป๊าป๊าก็ผมเยอะสรุปน้องออกมาคือผมน้อยค่ะ และคิ้วแบบน้อยมาก แล้วคราวเนี้ยโมก็เลยหาหาหาว่าใช้อะไรดีที่จะทำให้เขาอ่ะผมขึ้น มันมีอะไรที่สามารถช่วยได้แล้วปีนั้นนะคะไปเดิน บี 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 ที่เมืองทองค่ะ แล้วคราวนี้ก็ไปเจอบูธก็เลยได้ซื้อแชมพูอะค่ะ สีม่วงกับ เซรั่มแล้วก็ที่เขียนคิ้วมา เพราะว่าเขาไม่มีสองสิ่งนี้ ก็เลยเอามาใช้สรุปคือน้องผมขึ้นเยอะขึ้นเยอะมากๆค่ะ ก็เลยแบบใช้ยาวมาตั้งแต่ใช้ตั้งแต่เชอรินหนึ่งเดือนเลยค่ะ จนสองขวบแล้วค่ะ ก็คือใช้มาตลอด บอกลาปัญหาผมขาดหลุดร่วงผมยาวช้า หมดปัญหากวนใจเพราะแม่ใช้ไออุ่นค่ะ